มันเป็นอาหารที่จะทานจริงจังก็ได้ อาหารที่จะทานเล่นก็ได้
ใช่ครับ
เคี้ยวเอื้องไปเรื่อยนะ <laughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นเรื่องของบุกบุกนี่เป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวแล้วก็รูปแบบที่จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับหมึกนะฮะแล้วก็มีรสหมาล่านะฮะไม่ใช่หมานะฮะหมา
ครับ มาล่าครับ
<laughs> หมาล่านะครับก็ ถูกอกถูกใจคนไทยแล้วก็คนทั้งโลกนี้โดยเฉพาะยิ่งผมทราบข่าวมาว่าจะมีการขายไปทั่วโลกนะฮะเพราะว่ามีการขายออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ด้วย เพราะฉะนั้นในวันนี้
ครับ
ผมว่าน่าจะเชื่อขนมกินได้นะครับว่า จะต้องประสบความสำเร็จมากๆและที่ผมเดินทางมาวันนี้ก็จะนำเอาเพลงของโต้ชิริกของติ๊กชิโร่มาร้องให้ฟังด้วยนะครับก็ถือว่า creator หลายๆคนที่กำลังมีการไลฟ์อยู่นะฮะก็น่าจะได้มีการประกาศไปทั่วนะฮะทั่วทุกสารทิศนะฮะในทุกๆพื้นที่ว่าวันนี้เรามาร่วมกันสร้างกิจกรรมที่น่าชื่นชมนะฮะสดใส แล้วก็ผมเชื่อมั่นได้ว่าจะนำพาพวกเราไปสู่ความสุขแล้วก็ความสำเร็จในอนาคตครับ
พี่ติ๊กสนใจอยากจะไปเอาไปไลฟ์ขายเองที่บ้านบ้างไหม
ครับ
ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวช่วยกรุณาสอนผมด้วยนะครับ
คะ
<laughs> ยินดีครับผมยินดีครับ
บอสทั้งสองนะครับช่วยกรุณาสอนผมด้วยแล้วผมจะได้รู้สึกว่าถ้าเราได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรารักแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่เราชอบผมคิดว่าน่าจะ เป็นหนทางที่ดีก็เรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะฮะอาหารดีๆของขบเคี้ยวอร่อยๆแล้วก็ได้มีโอกาสนำเสนอไปพร้อมกันนั้นก็ได้มีเสียงกลิ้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 งมีเม็ดเงินเข้ามาในกระเป๋าก็ดีเหมือนกัน
มีออเดอร์เด้งมีออเดอร์เด้ง
มีออเดอร์ได้มานะครับครับยินดีครับ
ลองไหมคะลองไหมคะ
นะฮะ
หมายถึงว่าจะลองดูไหมคะ
เดี๋ยวต้องศึกษาซะก่อนครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าจะต้องลองทำแน่ๆนะครับจะต้องลองทำแน่ๆ
พี่ติ๊กอย่างช่วงนี้คืองานเข้ามาเยอะไหมคะแบบงานคอนเสิร์ตยังมีติดต่อมาเรื่อยๆไหม
ครับผมใช่ครับใช่ฮะ ก็ต้องขอบคุณนะฮะถือโอกาสตรงนี้ขอบคุณสำหรับคอนเสิร์ตด้วยรักและห่วงใยที่จัดขึ้นมาที่เลอทาน่านะครับประสบความสำเร็จมากน่าจะเป็นคอนเสิร์ตครั้งเดียวนะฮะในประเทศไทยที่มีจำนวนของศิลปินมาร่วมงานกันเยอะที่สุดนะครับก็น่าภาคภูมิใจมากๆเนี่ยผม ต้องตะเวนขอบคุณทุกวัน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 นะฮะเมื่อวานก็พบกับอีกคนหนึ่งก็คือคุณกบทรงสิทธิ์นะฮะซึ่งก็ไม่ได้อยู่ใน list รายชื่อของนักร้องที่จะมาร่วมร้องเพลงกันแต่ ด้วยความรักและความห่วงใยทุกคนก็มากันอย่างพร้อมเพรียงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคงจะมีโอกาสได้ขอบคุณอีกหนึ่งครั้งเป็นทางการ
จะมีเปิดหมวกอีกไหมคะหรือว่ามีโปรเจกต์ต่อไปที่จะแบบ
การจัดคอนเสิร์ตด้วยรักและห่วงใยในการเปิดหมวกครั้งนั้นถือว่าเป็นครั้งเดียวนะครับ จะไม่มีอีก แต่ถ้าจะมีอีกจะเป็นการ ทำคอนเสิร์ตในแบบ B2B หมายถึง business to business นะฮะหรือว่าB2C business to customer หรือว่าเป็น FC Fan Club นะฮะก็จะมีอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราจะเชิญพี่แอดคาราบาวมาเล่นก็ต้องมีการ ซื้อคอนเสิร์ตมีการจัดจ้าง ถ้าเราจะพาโป่งหินเหล็กไฟนะฮะมาทั้งวงก็จะต้องมีการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ถ้าจะชวน ใครต่อใครที่มาในงานวันนั้น ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องจัดทำแล้วก็จะต้องให้เขาได้รับผลตอบแทนครับนะฮะอันนี้ก็คือเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นต่างคนต่างตอบแทน แล้วก็สิ่งที่จะได้รับที่เป็นประโยชน์สำหรับ FC Music Lovers FC Fan Club ของนักร้องแต่ละคนนั้นก็จะมีความสุขแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันครับ
พี่ติ๊กคะอย่างตัวรายได้ตอนเปิดหมวกก็คือ เขาเรียกอะไรก็คือสอบถามมาแล้วก็คือโปร่งใสแน่นอนได้
โปร่งใสแน่นอนครับ
ช่วยเหลือแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับ ประมาณ2,800,000นะฮะประมาณนั้นนะฮะมีเศษนิดหน่อยผมแปลกใจว่า สตางค์ที่โอนมา31สตางค์เนี่ยของใครกันนะ <laughs> อยากจะรู้จัก
ก็ยังเดินหน้าที่จะทำกิจกรรมอะไรแบบนี้เรื่อยๆใช่ไหมครับพี่ติ๊ก
เนื่องด้วยสำหรับตัวผมเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้น้ำท่วม หรือว่า กิจกรรมอะไรต่างๆ ที่ต้องการความช่วยเหลือ ผมเนี่ยจะเป็นตัวกลางในการขับเคลื่อนนะฮะแม้กระทั่งโควิด -19 ก็มีการร้องเพลง Stay Home อยู่กับบ้าน แล้วก็ น้ำท่วมพนังกั้นน้ำที่อยุธยา ที่อ่างทองผมก็ไปช่วย เขื่อนแตกที่อัตตปือสปป.ลาวผมก็ไปช่วยนะฮะแล้วก็น้ำท่วมพัดพาบ้าน หลายๆหลังไปที่อุบลราชธานีผมก็ไปช่วย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการ เทกระจาดนะฮะในการล้างป่าช้า ในการเข้าไปให้ความสุข ร้องเพลงให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำต่างๆ ก็ทำมาโดยตลอด ไปช่วยคนตาบอด ไปช่วยโรงเรียนคนพิการพิการซ้ำซ้อน ไปที่โรงเรียนคนหูหนวก สิ่งต่างๆ เหล่านี้ผมไปบริจาคแล้วก็ไปช่วยทำกิจกรรมดีๆ เสมอๆนะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้ ก็ประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าวันที่ 17 จะเดินทางไปที่ ไปมอบ เครื่องเรียนนะฮะแล้วก็สิ่งละอันพละน้อยที่นักเรียนต้องการที่เขาใหญ่นะฮะก็จะไปในวันที่ 17 นี้นะเพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้ผมก็จะทำอยู่เรื่อยๆครับ
พี่ติ๊กค่ะขออนุญาตถามนะคะกับทางครอบครัว ผู้เสียชีวิตกับทางพี่ติ๊กก็คือแบบว่าสภาพจิตใจหรือแบบความ เป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็ ในช่วงนี้ก็เป็นการเยียวยาผมก็โอนสตุ้งสตังไปให้แล้วนะครับก็มีการ ขอบคุณกันแล้วก็จากนั้นเดี๋ยวก็จะมีการนัดคุยกันเรื่อยๆนะครับก็ขออนุญาตเนื่องด้วยวันนี้มันเป็นวันพิเศษของ MD เขานะฮะก็ยังไม่อยากเบี่ยงเบนประเด็นไปตรงไหน <laughs> เพราะฉะนั้น ในวันนี้ก็คงจะได้ฟังเพลงจากติ๊กชิโร่แน่นอนนะครับ
โอเคมอบของค่ะ เจ้านายจะมอบของให้พี่ติ๊กนะคะ
ครับผม ขอบคุณมาก
ด้านนี้หน่อยนะคะ
ขอซ้ายบนด้วยครับครับพี่
ขอไม่เอาของด้วย